วันนี้จะพามาทำเมนูขนมจีนน้ำยาป่าแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป 300 มิลลิลิตรค่ะ วันนี้จะใช้เป็นตัวน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่านะคะ แบบกึ่งสำเร็จรูปค่ะ น้ำหนักก็อยู่ที่ 100 กรัมนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ใส่ตัวพริกแกงลงไปเลยค่ะ ในตัวพริกแกงเขามีเนื้อปลานิลถึง 50% เลยนะคะ เข้มข้นมากๆค่ะ ในซองยังเหลือนะคะ อย่าทิ้งนะ เอาออกมาให้หมดเลยค่ะ เสียดาย น้ำแกงเขาคือกลิ่นหอมแล้วก็เข้มข้น เริ่มเดือดนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยกับผงชูรสค่ะ เพิ่มความนัวสักนิดนึง เนื้อสัตว์นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตีนไก่เลือดไก่ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก ตัวเลือดไก่กับลูกชิ้นหมูนะคะ กิ๊กลวกสุกมาแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องรอให้เขาเดือดนานมากนะคะ แป๊บเดียวก็สุกได้กินแล้วค่ะ ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ หม้อนี้ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ ทานได้น่าจะประมาณ 3-4 จาน คือใส่เครื่องเข้าไปแล้วค่ะ พวกลูกชิ้นเลือดไก่อย่างเงี้ย คือมันได้เยอะมาก สุดท้ายนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปกับผักชีลาวค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งมาก น่ากินสุดๆ ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ อร่อยเข้มข้นนัวค่ะ ห้ามพลาดต้องมีติดบ้านติดครัว น้องๆนักเรียนนักศึกษาอยู่หอพักอยู่คอนโดนะคะ ต้องมีเลยค่ะ เพราะเขาทำง่ายแค่ 1-2 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ สะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาค่ะ สำหรับใครที่สนใจน้ำยาป่ากึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ตะกร้าสีเหลืองได้เลยจ้า
ถ้าใน YouTube นะคะ กิ๊กลงลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปคลิกลิงก์สั่งสินค้าได้เลยค่ะ